สวัสดีพี่น้องชาวแอลออนทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ช่างอึ่งสิมารีวิวไอ้ รถลากเครื่องหยอดข้าวแห้งเนาะครับ ที่ช่างอึ่งเฮ็ดขึ้นใหม่จะเป็นจะเป็นไอ้ โตใหม่ล่าสุดที่เฮ็ดขึ้นใหม่นะครับออกแบบใหม่เบิดเลยพี่น้อง อากะ เครื่องหยอดที่ช่างอึ่งจองไว้ตั้งแต่เดือนมกราเนาะครับเท่าเดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้เนาะครับก็บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ได้ล่ะพี่น้องบ่คิดต่อแล้วล่ะได้ได้ก็ได้ก็เอาบ่ได้ก็บ่เอาคือบ่คิดต่อแล้วว่ามันโดนเกินไปแล้วเนาะครับ บัดนี้พี่น้องหลายคนก็โทรถามช่างอึ่งอยู่เรื่อยๆอยู่เดะว่าได้เครื่องหยอดแล้วไปได้เฮ็ดรถลากแล้วไปนะครับเพราะว่ามีพี่น้องเพิ่นก็คิดต่อว่าสิเอาไอ้รถลากนำ รถลากเครื่องหยอดนี่นำช่างอึ่งก็หลายคนอยู่เนาะครับที่ที่คิดต่อว่าสิเอา บัดทีนี้ถ้ารถตัวอย่างมันก็บ่มาจักเทื่อเนาะครับก็คิดว่าจนจนว่าปีนี้น่าจะบ่ได้เฮ็ดแล้วล่ะบัดนี้ผู้คิดต่อก็คิดต่อเนาะครับบัดนี้ช่างอึ่งก็เลยโทรไปถามข้อมูลไอ้ นำพี่น้องทางโพนทองร้อยเอ็ดเนาะครับเพิ่นเพิ่นมีเครื่องหยอดที่ว่าเป็นจานแหวก เป็นรุ่นที่เป็นจานแหวกเพราะว่าของอึ่งมันเอ่อของช่างอึ่งนี่มันเป็นขากระทู้เนาะครับก็เลยโทรไปถามข้อมูลเพิ่นว่าสูงจั่งใดยาวจั่งใดมันจานแหวกมันยื่นมาเท่าใดเพิ่นก็ให้ข้อมูลมาบัดนี้ช่างอึ่งก็เลยมาเฮ็ดลองเบิ่งเนาะครับ ก็มาเฮ็ด ลองเบิ่งก็บ่ได้เฮ็ดเต็มที่เนาะเพราะว่าช่วงนี้พี่น้องมาเอาแอลออนก็มาซุมื้อเนาะครับมาซุมื้อมื้อละคันสองคันก็ ออกไปเรื่อยๆอยู่เนาะครับเนาะก็บ่ได้เฮ็ดเต็มที่ก็เลย ก็เฮ็ดโตต้นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับบัดเฮ็ดเรียบร้อยแล้วมาอั่น ทดสอบยกทดสอบลากเบิ่งก็ปรากฏว่าดีพี่น้องตอบโจทย์อีหลีตัวนี้เนาะครับเป็นเป็นตัวออกแบบที่ว่าเสียบง่ายถอดง่ายเนาะครับ เสียบเร็วถอดเร็วเนาะครับคือก็คือไอ้เสียบเข้าง่ายๆก็ล็อกเลยไอ้บ่ต้องไปอิหยังครับ ยกขึ้นมันล็อกล็อกเลยแล้วก็คือลากไปได้เลยเราบ่ต้องไปล็อกบ่ต้องไปมัดอิหยังแล้วเนาะครับตัวนี้สะดวกแท้เนาะครับแล้วก็เวลาถอดก็คือวางลงวางลงก็ดึงออกได้เลยเนาะครับจะเป็นที่เสียบง่ายถอดง่ายเนาะครับรุ่นนี้ สำหรับพี่น้องผู้ที่รอรถลากเครื่องหยอดอยู่เนาะครับเนาะตอนนี้คือเพิ่งจะแล้วเฉพาะตัวต้นแบบเนาะครับเอ ตัวที่ว่าสิเฮ็ดอีหลี ช่างอึ่งก็ตัดเหล็กตัดอิหยังไว้เรียบร้อยแล้วล่ะเพราะว่าจะต้องเฮ็ดให้มันสเปกเดียวกันทุกอันเหล็กก็ต้องตัดให้มันต่อกันทุกอันเนาะครับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วบัดนี้ก็เหลือแต่แค่เฮ็ดบัดนี้ถ้าสมมุติว่าช่างอึ่งเฮ็ดแล้วนะครับก็สิโพสต์บอกพี่น้องอีกทีหนึ่ง ก็คือตัวนี้ตัวนี้ที่ช่างอึ่งเฮ็ดขึ้นใหม่ล่าสุดนี้สิสามารถใช้ได้กับเครื่องหยอด ข้าวแห้งทุกทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับที่เป็นที่เป็นแบบสี่แถวบ่ว่าสิเป็นขากระทู้หรือว่าเป็นจานแหวกใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบเลยนะครับใช้นำกันได้เบิดนะครับ อันนี้สิให้พี่น้องเบิ่งงานดิบเนาะครับคืองานที่บ่ทันได้เฮ็ดสีเนาะครับสำหรับแขนยกสำหรับแขนยกที่ยกไอ้เครื่องหยอดข้าวขึ้นเนาะครับบ่ว่าแขนซ้ายหรือแขนขวาจะสามารถสไลด์ปรับสูงต่ำได้เนาะครับก็คือพี่น้องเอาไปใช้กับเครื่องหยอดรุ่นใดก็ตามเฮาไปวางลงแล้วเฮาเฮาก็เลื่อนปรับความสูงให้มันพอดี กับแต่ละเครื่องไปเลยนะครับปรับให้มันพอดีแล้วเฮาก็ล็อกน็อตเนาะครับบ่ว่าแขนซ้ายแขนขวาคือสิสามารถปรับ ให้มันพอดีกับเครื่องหยอดข้าวแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไปเลยเนาะครับ บัดนี้มันก็สิสามารถใช้ร่วมกันได้เนาะครับคือผู้ใดเครื่องสูงส่ำใดก็คือปรับเอาให้มันพอดีล่ะมันมันจะใช้นำกันไปได้เลยเนาะครับสำหรับไอ้ เครื่องเอ้ยรถลากเครื่องหยอดตัวนี้นะครับ ปรับให้มันพอดีของแต่ละคันไปนะครับ แล้วก็เทียบให้เบิ่งพี่น้องสำหรับตัวใหม่ตัวใหม่ที่ช่างอึ่งเฮ็ดขึ้นใหม่กับตัวเก่าที่ช่างอึ่งใช้อยู่ จะมีความแตกต่างกันในตรงที่รายละเอียดของชิ้นงานนะครับ ตัวเก่าช่างอึ่งสิก็คือออกตายเลยพี่น้อง ออกตายเวลาไอ้งัดก็คืองัด เอาไปซุบเขาก็คืองัดขึ้นเลย แต่ว่าตัวใหม่นี่มันจะสามารถตัวแขนยกนี่จะสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับ จะมีความแตกต่างกันแล้วก็รายละเอียดจะต่างกันเนาะครับกับตัวเก่า
ส่วนทางหูลากจะเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง สามารถเอาไปยึดติดกับท้ายของพ่วงเราได้เลยนะครับ นี่ก็จะมีสลัก มีสลักแล้วก็จะมีบูทให้จั่งซี้ เราก็ไปยึดติดได้เลยนะครับไอ้ถ้าเป็นไม้ก็ขันน็อตก็ได้หรือตีตะปูก็ได้เนาะครับจะเป็นจะเป็นลักษณะจั่งซี้ให้ หรือว่าคันผู้ใดพ่วงเป็นเหล็กก็สามารถออกติดได้เลยนะครับ สำหรับตัวที่ไปยึดติดกับไอ้ ไอ้พ่วงพ่วงอีแต๊กๆเนาะครับ บัดนี้ถามว่ามันสิหักบ่บ่หักเนาะครับเพราะว่าอันมันอันนี้จะเป็นบูทหลวมเนาะครับใส่บูทหลวมสามารถ เงือกได้งับได้นะครับ อันนี้จะบ่หักเพราะมันหลวมเนาะครับ บ่ได้ใส่บูทที่เป็นบูทแน่นเนาะครับ อันนี้รองรับความสูงของพ่วงตั้งแต่เจ็ดสิบเซนลงมานะครับ สูงเจ็ดสิบเซนถอยลงมาใส่ได้เนาะครับคันผู้ใดสูงเกินเจ็ดสิบเซนก็ จั่งค่อยแก้หรือว่าหาไม้หาหยังมาทาบให้มันไอ้ต่ำลงมาประมาณเจ็ดสิบเซนถอยลงมานี่ใส่ได้เนาะครับ คิดว่าพ่วงก็สิบ่สูงเกินนี้หรอกครับไอ้สำหรับท้ายพ่วงคันของผู้ใดสูงเกินเจ็ดสิบก็ถือว่าสูงโพดแล้วนะครับ
หลังจากที่เรายึดใส่ท้ายพ่วงแล้วเนาะครับพี่น้อง เวลาเราเอาออกไปใช้งานเราก็จะลากไปแบบนี้เนาะครับ ลากนำก้นพ่วงไปแบบนี้เลยครับ แล้วก็สำหรับปีนี้รถลากเครื่องหยอดข้าวแห้งที่ช่างอึ่งเฮ็ดนี่ก็จะมีบ่กี่คันเองเนาะครับ คันผู้ใดเร็วก็คือได้ล่ะพี่น้อง คันผู้ใด เอาบ่ทันก็อย่าฟ้าวว่ากันเด้อครับ เพราะว่ามันผิดแผนเนาะครับ เพราะว่าช่างอึ่งวางแผนไว้ว่าสิได้เครื่องตัวอย่างมาเฮ็ดไวไว ก็สิได้เฮ็ด ห่าพี่น้องอยากได้หลายคันก็สิได้เฮ็ดให้มันทัน บัดทีนี้มันผิดแผนเนาะครับ ไอ้เครื่องที่จองไว้มันก็บ่มาจักเทื่อ บัดนี้มาเฮ็ดมาเฮ็ดล้าล้ามาเฮ็ดไอ้ไอ้ใกล้สิได้หยอดใกล้สิได้ใช้แล้วมันมันก็เลยผิดแผนไปมันก็เลยช้าไป ก็สิมีบ่กี่คันเนาะครับสำหรับปีนี้คันผู้ใดบ่ทันก็เป็นอันว่าถ้าเอาปีลุนเนาะครับ ถ้าเอาปีลุนก็ได้ดอก เพราะว่าไอ้คันสมมุติว่านั้นช่างอึ่งก็สิสั่งของมาเฮ็ดเพิ่มอีกคันพี่น้องอยากได้หลายเนาะครับ แต่สำหรับปีนี้ก็ผู้ใดทันก็ใช้ใช้ไปก่อนเนาะครับ ผู้ใดบ่ทันก็จั่งค่อยถ้าเอาปีลุนเพราะว่ามันผิดแผนเนาะครับสำหรับปีนี้ ข้าวช่างอึ่งตอนนี้ก็บ่ทันได้หยอดเด้อพี่น้องเพราะว่าไอ้ช่างอึ่งออกไปเบิ่งนาแล้วฝนมันตกดู๋อยู่ช่วงนี้ฝนตกเกือบซุมื้อเอาโลด บัดนี้อยู่นามันก็มีน้ำนะครับน้ำมันโหง ก็โหงพอสมควรบัดนี้คันสิไปหยอดก็ย้านข้าวเน่าก็เลยก็เลยสิ หยุดไว้ซะก่อนเนาะครับรอให้น้ำมันแห้งให้ฝนถิ้มไปอีกจักหน่อยซะก่อนจั่งค่อยสิไปหยอดเนาะครับ คันสมมุติว่าช่างอึ่งลงไปหยอดก็สิ ถ่ายคลิปมาฝากพี่น้องอีกดอกเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ